สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ แม่ๆเข้ามาหรือยังเนาะสวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะเอ่อมาดูแม่ฟ้าใสแม่แสนรักเราจะกลับแล้วนะคะยายพอลวนมารับนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนนะคะ อันนี้ก็จะกลับทางนี้นะคะแม่แม่ขาเนาะ กลับทางนี้กันนะคะ แม่แม่เข้ามาหรือยังเนาะเข้าได้หรือเปล่าเนาะ มอนเดินนำหน้าเลยนะคะ กลับบ้านกันนะคะ <laughs> จางก็จะกลับบ้านกันนะคะ
ไม่ไกลหรอก
ไม่ไกลใช่ไหมครับ ไม่ไกลเดมอนบอกว่าไม่ไกลนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีหนึ่งท่านนะคะ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะนี่ก็จะกลับแล้วนะคะให้พ่อรวนมารับแม่ ฟ้าใสแม่แสนรักนะคะ น้ำพึ่งแห้งนะคะแม่แม่ค่ะน้ำพึ่งแห้งนะคะ วันนี้ไปตัดหญ้ามานะคะ มาก็สายแล้วนะคะ ไปหาหญ้าด้วยนะคะ สวัสดีสามท่านนะคะ น้ำแห้งแล้วก็เป็นประมาณนี้เลยนะคะแม่แม่หญ้ายังไม่เกิดนะคะ แต่ว่ากินเอ่อกินต้นไผ่นะคะ หญ้ายังไม่งอกนะคะ สวัสดีสามท่านนะคะ แม่แม่เข้ามาพูดคุยได้นะคะ ตรงนี้แห้งแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสามท่านนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านตรงนี้ก็เป็น เป็นด้านหลังของวัดนะคะ เป็นด้านหลังของวัดนะเราจะออกไปทางวัดนะคะแม่แม่ค่ะ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ตรงนี้ยังท่วมอยู่นะคะ เนาะยังมีน้ำขังอยู่เลยนะคะ ยังไม่แห้งดีนะคะแม่แม่ค่ะเนาะ ตรงนู้นเป็นที่เนินนะคะ ตรงแม่ฟ้าใสอยู่เนาะ ก็จะแห้งแล้วนะคะ ตรงนี้แบบแฉะๆอยู่เลยนะคะ ครับผม สวัสดีหกท่านค่ะ ทางนู้นก็น้ำยังเยอะอยู่เลยนะคะ ทางนู้นนะคะ ตรงนี้ก็เป็นน้ำขังอยู่นะคะ นี่นะคะด้านหลังของวัด บรรยากาศที่นี่ร่มรื่นนะคะ เงียบสงบนะคะแม่ค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ ตรงนี้ก็เป็น ที่ตักบาตรบนหลังช้างนะคะ สวัสดีคุณแม่วาสนาค่ะ ขออภัยนะคะ ไม่ได้ดูคอมเมนต์นะคะ สวัสดีคุณแม่วาสนาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ นี่นะคะ บริเวณวัดนะคะ
เป็นที่วัด
เป็นที่วัด
ที่วัดอยู่
ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเอาละมาถือเลย อ่านคอมเมนต์ได้ไหมนี่
ไม่ได้
สวัสดีครับแม่แม่ก่อน
สวัสดีครับสวัสดีแม่ เอฟ ซี ครับ
อืมคุยไปอ่ะแม่ ให้พาไปทางนู้นพาแม่แม่เดินไปทางนู้น
เป็น ทางไหนทางนี้ วันนี้ วันนี้ น้อง มหาสารนะครับ ที่ก็อยู่ตรงวัดนะครับ
ไปทางนู้นทางนู้น
ทางนี้ ตรงนี้ ก็ตรงก็มีช้างด้วยนะครับ น้ำก็ยังลึกอยู่นะครับ แต่ลึกๆนะครับ ก็น้ำหยุดท่วมแล้วนะครับ นี่ครับจะเป็นทางเดินที่ยาวนะครับแต่ตรงไป นี่ นะครับตรงไป
ไปแล้วค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ นี่เป็นศาลาปฏิบัติธรรมนะคะ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่ ตักบาตรบนหลังช้างนะคะ ตรงนี้นะคะ
ใส่พร้อมหนู
หืม
ไม่หนูเอาขาลงไปเฉย
อย่าลงสิครับ สวัสดีสามท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศที่นี่นะคะ ก็ตรงนี้เป็นวัดป่าหนองพยอมนะคะ ตรงนี้ก็คือ เอ่อ ที่ตักบาตรบนหลังช้างนะคะ ตรงนี้คือ ศาลาปฏิบัติธรรมนะคะ นี่นะคะศาลาปฏิบัติธรรมนะ ใหญ่มากเลยนะคะแม่แม่ค่ะ ไม่นี่อะไรไม่ต้องกดอะไร ให้เดินไป
นี่ครับตรงไปได้นะครับหรือว่าจะให้ช้างเดินได้นะครับ หรือว่าให้คนใส่บาตรก็ได้นะครับหรือจะให้คนขี่ก็ได้นะครับ ได้หมดนะครับ แต่คราวนี้ไม่มีใครขี่นะครับเพราะว่า วันนี้ไม่ใช่วัน ขี่นะครับ แต่วันหลังสูก็ได้ขี่นะครับ นี่นะครับตรงนู้นนะครับ มันจะไปทางนู้นแล้วจะมาทางนี้ครับ จะไปทางนู้นนะครับนู้น แล้วตรงนั้นก็เป็นทางกลับนะครับ เดินได้นะครับ แต่ตรงนี้ไปไม่ได้นะครับเพราะว่ามีน้ำอยู่ ก็เลยไม่ให้ใครเข้าไปนะครับเลยไม่ให้ใครลงไปนะครับ เพราะว่ามีจระเข้อยู่ นี่ครับจะมีคนมาผูกกับเราด้วยนะครับ เขาเป็นช้างอื่นนะครับช้างใกล้วัด นะครับ นี่ นะครับมีทางเดินเลยนะ นี่ครับจะมีมาอยู่ตรงนี้ ครับเพื่อ เอาไว้ทำอะไรไม่รู้นะครับนี่จะเป็นป่านะครับ นี่นะครับมีวัด นู่นนะครับนู่น นี่นะครับ เดินตกไปอีกเดินตกไปอีกครับ เราไม่รู้ว่าจะไปทางไหนต่อ ก็เลยต้องเดินไปนะครับมันจะมีสองตัวที่มา ผูกกับเรานะครับ แต่จะไม่มีใครมา นู่นอีกเกินไปนะครับ อีกไปให้สัก เดินไปอีกนะครับนั่นนั่นนั่น แม่เดินตามมานะ เดินตามมาเลย ขอร้องให้เดินตามมา
แค่นั้น โอ้ไม่ใช่ปิดนานเลยบ่
ฮะ
อ่ะ
ไม่บัง
ไม่บังบ่
อืม
แม่เขาเข้ามาดูตั้งเยอะ
ใครถูก
ปนในซันเดอร์ปนในซันเดอร์ไลสุดเนอะปนในเด้อ
เดี๋ยวเผื่อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะขออภัยนะคะเมื่อกี้
แม่เผื่อมี แม่เผื่อ
คุยธุระอยู่นะคะ
แม่เผื่อมีคนโทรมาเดี๋ยวหนูได้เรียกเดี๋ยวหนูจะได้เรียก
อ่า นี่ก็อยู่ที่วัดป่าหนองพยอมนะคะแม่ค่ะ พอดีมาดูแม่แม่แสนรักแล้วก็แม่ฟ้าใสนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่ตักบาตรบนหลังช้างนะคะแม่แม่ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
แม่ แม่
ตอนนี้ก็จะกลับบ้านแล้ว ดูแม่แสนรักแม่ฟ้าใสเสร็จจะกลับบ้านนะคะ
หนูขอหยุดได้ไหม
เดี๋ยวให้พ่อรุนมารับนะคะ
แม่พรุ่งนี้หนูขอหยุดได้ไหม
พรุ่งนี้หยุดเรียนไม่ได้ลูก
ทำไม
ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ นี่ก็ศาลาปฏิบัติธรรมนะคะ วัดป่าหนองพยอมนะคะ ร่มรื่นมากเลยนะคะแม่ค่ะ ลานปฏิบัติธรรมนะคะ ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็ขออนุญาตจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับห้าสาวด้วยนะคะ พบกันในไลฟ์หน้านะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ
แม่หนูกดเองหนูกดเอง หนูกดได้ กดตรงนี้ใช่ไหม
อืม
ตรงนี้